โอเคมาละ เจ็ดรุ่น เดี๋ยวพี่ขอแต่งตัวก่อนได้ปะวะ
ก็เลยพี่ เข้าไปที่แต่ง
มันแต่งตัวได้ตอนไหนวะ
เดี๋ยวไม่รู้อ่ะ
Good evening, boys and girls, ladies, and a gentlemen. Turn the lights down low and shut your faces as I wrap you up. When you... Anytime!
มันเสียงหมาเห่าเลย โอเคไปไปไป อุ้ย อะไรอะไรต่อยได้นะ ไป
Maybe our friends came in here to take shelter from the rain. That's smart.
เฮ้ย เดี๋ยวเปิด
Jeez, what a gloomy place.
ซับไตเติลแป๊บ
Ever heard of spring cleaning?
กูทำทีละอย่างนะ เดี๋ยวกัน โอเคเปิดละไป อะไรอะไรได้นะอู้เจ็ดรุ่น RPG อู้ เลย เจ็ดรุ่น ไปไป มันคืออะไรวะโอ้เดี๋ยว โอเค
ห้องแรกเลย
เป็นนักโทษวะ Chapter 1
วัน หนัก
เหี้ยเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
หน้าแม่งโคตรหลอนเลยวะโอเค
Find the gems and put them in your pocket. Then find the door and you can unlock it.
โอเคไม่ยากไม่ยาก เคยเล่นอยู่ อย่าตั้งว่ะ คือเราต้องช่วยกันใช่ป่ะ
The first of many.
ทำไมช่วยกันจริงเหรอ โอ้ระเบิดโอ้
ไม่ต้องขึ้นมานะกูไปแล้ว นี่ไงมันให้โยนตัวด้วยอ่ะ กดไปโยนนะ นี่เป็นไงเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยว เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยเอ็กต้องจับพี่ไว้ เอาจับดิ เออนั่นแหละ
Yeah!
มันคืออะไรวะไฟ
อะไรพี่
เนี่ย
ร้องงอแงงอแง
งอแงวะ ไปไม่นี่ไม่นี่ พี่โยนเอา
จบแล้วจบแล้ว
จบแล้ว จบแล้ว พี่จะโยนไง
Don't fall in that liquidy stuff. You can't swim.
ไปพี่เอ้ยไม่ใช่ทางนู้นเออ นี่เป็นไงอ่ะทีมเวิร์กว่ะ แป๊บนึงว่ะ ไป โอ้เช็ดรุ่น โอ้เดี๋ยวหัวแตก โอ้เหยียบอีก เช็ดรุ่นหมาเห่า
I know a guy who might be interested.
คือได้ทั้งคู่ใช่ป่ะถ้าเก็บเนี่ย
ใช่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 
เดี๋ยวก่อนไป แน่
เจ็ดรุ่น
เอ้ยขาดอีกอันหนึ่งว่ะเพชรอ๋อนั่นไง เฮ้ยเดี๋ยวตก น้ำไป
Every last one.
โอเค
Nice.
Act 1 Second 2 Action เอา ทำอะไรมึงอ่ะ
ตดพี่
เฮ้ยพี่ช่วย เอา มาดิพี่ช่วย <laughs> เฮ้ย ต้อง มันกระโดดสองเอ้ยเดี๋ยวเอ็งยืนเนี่ยเดี๋ยวพี่เหยียบไอ้นี่ให้เออแล้วเป็นไง
Numero uno.
เย็ด
I am genius ว่ะ เดี๋ยวโอ้โหจะรุดเลยเอามารู้เป็นไง นับ ลงมา
Yeah!
ได้ป่ะเนี่ย เฮ้ยลงได้เว้ย ขึ้นไปดิคืออะไรวะอ๋อ พี่ต้องไปด้วยว่ะ
มา จบแล้วพี่ ขึ้นไปพี่
เดี๋ยว แป๊บนึงโอเค เฮ้ยเอา
โอ้
จบแล้ว
แล้วพี่กดอาวุธ
แล้วพี่จะกลับมายังไงเหรอเดี๋ยววางแผนแป๊บ
ไปยืน เดี๋ยวไปเอง
โอเค จบแล้ว
โอ้
กาก
เอาไป
Ooh, a gem!
ไปนู่นเลย กาก ไป เฮ้ยไปพี่เหยียบได้ปะ เช็ดรุ่นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่เหยียบพี่ขึ้น โอเคได้เก็บแค่นั้นแหละเอาใหม่ด้วยเหรอวะ จะดีแล้ว
เอาพี่เก็บ 5อันกดอาวุธ
เฮ้ยเอาใหม่ เจ็ดรุ่นวิ่งบนหัว
สวัสดีครับพี่หมู
สวัสดีครับพี่หมูครับ
Okay, there's two.
ตื่น
เล่นเกมไงวะ
ก็ยากเอ้ามึงจะบังทำไมเนี่ย
ไปถึงไหนแล้วพี่
เอาใหม่เว้ยต้องได้ว่ะอันนี้ต้องได้ว่ะจริงเฮ้ยโยนพี่ไป โยนพี่ไป อะไรอ่ะมึงติดอะไรอ่ะ
มันเหยียบได้
เหรอ
We meet again, Mr.
โอ้นี่ไงเช็ดรุ่น
Yarn.
โอ้ยดีใจแป๊บนึง
โอ้โดดโดดโดด
อู้เช็ดรุ่นไป ได้นะ เอา
จะตาย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวตกน้ำเจ็ดรุ่น
And then she was like, good job, you got the gem. Anyway, so then she's like,
เตยตุยอ่ะเตยตุย ทางไหนอ่ะทางนู้นเหรอ
มานี่
แป๊บนึง
ไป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 
Gem, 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 gem.
อุ้ย ไป แจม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 ไปไงวะ ไปไปเก็บนะ ค่อยๆลงเว้ย
Gem me, baby.
เอาโดดไปสิ
อ๋อโดดอ่ะ เฮ้ยมันมีตัวเนี้ย เหยียบเอา โดนเลีย เอาเฮ้ยต้องช่วยกันว่ะ เอาเดี๋ยวได้ก่อน ใจเย็นใจเย็น
All done.
เรียบร้อยว่ะ ครบว่ะ หมูมาก ครบทุกอันเลยเหรอวะ
Go for the A+.
เชดรุ่น
Go for it.
ไม่ได้เวลาว่ะ
ไม่ได้โอ้โห อยู่นั่นแหละเดี๋ยวพี่โชว์ว่ะ โอเคเข้าใจนะ <laughs> ตบหัวแม่งเลย
เดี๋ยวก่อนนะ
มีคนตบมือให้พี่ดีกว่า ไป มา อุ้ยรุ่น
I hope you got a good weapon handy.
โอ้ยส่งตัว ต่อยแบบเสยตุ๋ยด้วย เจ็ด มันปีนได้
มันทางนี้ทางนี้
ช่างคิด เอามึงเก็บหมดเลย อ๋อกูก็ได้ เอา เฮ้ยไอ้ปลายเก็บไม่ได้นั่นแหละขึ้นมา
เอาเราขวางทำไม
<laughs> อ๋อขึ้นมา <laughs>
ไอ้
ขึ้นมาโอ
ไม่ได้นะ
เคไปได้
ไม่ได้นะอย่างนี้นะ
แล้ว
แป๊บหนึ่งนะ เอ้ย เอ้ยเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอา
เอ้ย
ปล่อยกบด้วยนะเอา ไปขึ้นมาลูก เร็วช่วยพี่ช่วยเร็ว
เอ้ยไม่ต้องการว่ะ
เพียดรุ่นไหม แม่งไม่ต้องการกูเลย นี่เว้ยพี่รู้เว้ยพี่รู้เว้ย
อะไรพี่
พี่รู้วิธีว่ะตรงเนี้ยโอ้
เอ้าเดี๋ยว
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตกแล้วกูจะหาแตก
ก่อน
มาดิเว้ยไป
หืม
มาดิ
เดี๋ยวพี่แป๊บนึงพี่
ไปไหนลูก
ตรงนี้ตรงนี้
ไปไหน
เอ้ย
ยืนคุยกันก่อนตกลงเอาไง
ปล่อยลูกไปนี่เนี่ยปล่อยลูกไป
เอา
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 จบแล้ว
พี่จะโยนจานบินเนี่ย
มันจะไม่โยนอะไรโยน
พี่จะโยน เอา
โอ้ จบแล้วจบแล้ว
ไป
ดูเข็ด
มันเปลี่ยนท่าได้ด้วยเหรอไป
ดูเข็ด
เอา
Orange alert!
เอาเดี๋ยวเอา
เฮ้ย เฮ้ยเล่นกันอย่างนี้ก็เล่น Street Fighter เลยก็ได้ เห็นพี่ไหมเห็นพี่ไหมกำลังอ้อนอยู่ เจ็ดรุ่นมีพัดลมด้วย
The first of many.
ไอ้เดี๋ยวตกน้ำเอาเดี๋ยว เอา หมูแม่งเลีย
เอา
ตายตายตาย้
โอ
โอ้เหี้ยตายตายตายเดี๋ยวไอ้ไปโอ้โดนเลีย
เอา
เอาไป มั่งไปมั่ง
ตก
เกมเชี่ยอะไรเนี่ย ไปเลย โอ้ย
Oh no, kitties!
อ่อน
เอา
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวดูระเบิดเอาเดี๋ยวลวก เอาเย็ด เฮ้ยอย่าดูดโอ้เช็ดรุ่น
Jam, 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 jam.
เอา
เอา
อย่าโดนลงไปอะไร นี่ว่ะ
You make that green, girl. Make it.
รอกูก่อน โอ้ เย็ดรุ่นนึกว่าจะตก ไปขึ้นไม่ได้ว่ะ
เอ้ยไม่ช่วยว่ะ
ช่วยดิเดี๋ยว
เดี๋ยวเราลืมเก็บเพชรตรงนี้นี่หว่า
นี่ไง
And everything's coming together like
เอ้า
โอ้
butt cheeks.
มันอย่างนี้นี่เอง
ไหนดุยเฮ้ยพี่ช่วยพี่ช่วยแบบไงต้องมีพี่ว่ะเฮ้ยพี่ช่วยพี่ช่วย
อ่า
Hurry up, gotta poop.
เฮ้รุ่น
ครบแล้วว่ะครบแล้วว่ะ ยิงอะไรกัน
ยาก่อนวะ มันโดดไม่ได้นี่หว่า
เฮ้ย ลองดูดมันดิดูดได้ปะ
โดดไม่ได้วะ เฮ้ยโดดไม่ได้
เอ้าไอ้บ้าเอ้ย เอาเจ็ดรุ่นเมียรู้เอาไอ้ไปเอาตกน้ำ
Wrong.
เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเอาเอง ไปเดินพร้อมกันนะนับนะ1 2 3เดินเดินเดิน
เดินแล้วพี่เดินแล้วพี่
แล้ว เอาอุ้ยชัดรุ่น มึงไงเนี่ย
เจ็ดเป็ด
ไปกระเด็นไปอย่างนั้นวะ
ระเบิดพลังพี่ <laughs> เอา
เอา จบแล้วไปจบแล้ว พี่ช่วย
ถามจริงชาตินี้จะจบไหมเนี่ย
เฮ้ยมีเจ็ดรุ่น เฮ้ยไอ้ปลาไปดิมันเป็นยังไงวะ แล้วไงวะ แค่นั้นอะ
แล้ว ทำไงพี่ เย้
อุ้ยระเบิดได้ด้วย
โอ้
Oh no, kitties!
นี่แน่ผัก ไม่ตายวะเออ
เดี๋ยวก่อน
Spend it all in one place.
เจ็ดรุ่นอย่างกับงูกุลอะ แหมตอนที่มันวาร์ปอะ
เดี๋ยวก่อนโอ้ เอาไปเถอะ
เอ้า โอเคกูยอม เก็บเอาไปเล่นที่บ้านด้วยเลยไหม
How do they float like that?
นี่เป็นไงอ่ะ
Huh?
ไปนู่นไปนู่น
เอา จบแล้ว อ๋อได้
To the exit! Ho!
พี่ขอผ่านเลยว่ะ
มันต้องผ่านในระดับนี้แล้ว
โอ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
ก่อนใจเย็นๆ
กระโดดข้ามไปก็ได้มั้ง
เดี๋ยวใจเย็นๆไอ้มันมีทางต่อว่ะ
นี่เหรอ เอาเรือ
ขึ้นไปขึ้นไปโดดขึ้นไปโดดขึ้นไปเดี๋ยวรอรับเดี๋ยวรอรับ
โอ้เป็นไงอ่ะ
เย้
ทีมเวิร์กว่ะจริง <laughs> น้ำอะไรอ่ะ มีวักด้วยมีวักโอเคไปเถอะ
อย่าตายนะ
เอ้ยไม่ตายว่ะ
เอ็ดรุ่น
<coughs> อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอย่าได้ถามเรื่องเวลาว่ะ
เหลือหรอกเวลา
Go for the A+.
อย่างนั้น ก็ได้เอแล้ววะ
Go for it.
เรียบร้อย